ช่วง SME ติดดาว กับธนาคารกรุงไทย
แปลกหูแปลกตากันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วง SME ติดดาววันนี้ กับภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ เอ๊ะท่ออะไรกันคะเนี่ย และเรากำลังอยู่ที่ไหนกันช่างดูลึกลับเหลือเกินค่ะอะเกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชม แผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันสั่นไปหมดแบบนี้ล่ะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งแวบๆ เขาเข้ามาทำอะไรที่นี่กันคะ ใช่คนที่จะมาไขปริศนาให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามกับช่วง SME ติดดาววันนี้ได้เลยค่ะ เราลองมาย้อน replay ดูภาพกันอีกครั้งดีกว่านะคะ ว่าผู้ชายคนเมื่อกี้คือใคร เขาเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจของเราในวันนี้
สวัสดีครับผมเรือเอกมัธิวุฒิมุ่งถิ่น เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอู่เรือมารีนแอคมีไทยนะครับ
และนี่ก็คือเรือเอกมัทธิวุฒิมุ่งถิ่น กรรมการผู้จัดการบริษัทอู่เรือมารีนแอคมิไทยจำกัดนั่นเองค่ะ ก็นึกอยู่แล้วเชียวว่าผู้ชายที่ไหนจะไปอยู่กับท่อในที่ที่ลึกลับแบบนั้น ลงพื้นที่เองแบบนี้เห็นทีว่าวันนี้เราจะได้ล้วงลึกในข้อมูลต่างๆของอู่เรือมารีนเป็นแน่เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงรายละเอียดต่างๆของบริษัทอู่เรือมารีนแอคมิไทยจำกัด เราไปตามชมอู่เรือกับพี่มัทธิวุฒิกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ที่เห็นนี่คืออู่ลอยนะครับ ในอู่ลอยตอนนี้เนี่ยมีเรืออยู่สองลำลำแรกเนี่ยเขาเรียกเรือทักนะครับเป็นเรือสำหรับลากจูงลำถัดไปเป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะครับอยู่จะอยู่ด้านไกลนู่นนะครับเรือสองลำเนี่ยขึ้นมาซ่อมได้ประมาณอาทิตย์กว่าเราได้ยกมันขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำสีเสร็จแล้วกำลังทำในส่วนของตัวอื่นเช่นระบบขับเคลื่อนนะครับจะเห็นว่าใบจากถอดออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ
ปกติเราจะเห็นแต่อู่ซ่อมรถยนต์หรือว่าอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่วันนี้แปลกตาและใหญ่โตจริงๆค่ะสำหรับอู่ซ่อมเรือมารีนแอคมิไทยจำกัดแห่งนี้ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้อง control นะครับ ก็เหมือนเป็นหัวใจของอู่ลอยเป็นหัวใจของเครื่องมือที่เราใช้งานนะครับ จะใช้ ห้องนี้สำหรับตอน control ที่จะยกเรือขึ้นมานะครับทั้งยกทั้งก็ทั้งยกขึ้นมาแล้วก็ทั้งปล่อยเรือออกไปถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยเราก็จะมีระดับน้ำต่างๆนะครับเป็นไดอะแกรมแล้วก็มีระดับน้ำของแต่ละถังจะเห็นว่าระดับน้ำกี่เมตร วัดได้เท่าไหร่วัดได้กี่เมตรจากกี่เมตรทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะมี trim เรือข้างบนนะครับ trim เรือเนี่ยหมายถึงว่าอู่เนี่ยขณะยกเรือเนี่ยจะมีความเอียงจะมีหน้ากระดกหน้าเชิดอะไรขนาดไหนเพื่อจะยกเรือขึ้นมาให้ให้ด้วยความปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วเราจะมีมอนิเตอร์เป็นกล้องวงจรปิดเป็น ซี ซี ที วี ดูทุกจุดนะครับรวมถึงห้องปั๊มที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ
โอ้โห แผง control เยอะแยะมากมายแบบนี้ ถ้าไม่มีมาตรฐานหรือความเชี่ยวชาญในการควบคุมเนี่ย ไปไม่เป็นแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องปั๊มนะครับแล้วก็ถ้าที่ที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นปั๊ม ไว้สูบน้ำเข้าไปไว้ในถังนะครับสูบเข้าและสูบออก นะครับ รวมทั้งน้ำที่ใช้ดับเพลิงด้วยเราจะมาจากห้องนี้ทั้งหมด ระบบวาล์วระบบต่างๆจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นไฟฟ้าหมดสั่งการจากข้างบนครับ
ท่อที่เราเห็นจากเบื้องต้นของรายการก็คือปั๊มสูบน้ำเข้าออกของอู่ลอยแห่งนี้นี่เองค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดและบกพร่องไม่ได้เลยนะคะ ของการซ่อมเรือ เต็มอิ่มกันไปแล้วกับการดูอู่เรือ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกับพี่มัทธิวุฒิกันถึงที่มาที่ไป ก่อนที่จะเกิดเป็นอู่เรือมารีนแห่งนี้ขึ้นมาได้ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงค่ะ
เดิมทีเนี่ยตอนผมเรียนอยู่โรงเรียนในเรือเนี่ยผมพอโรงเรียนในเรือเรียนห้าปีนะครับพอปีสามเนี่ย ก็ปิดเทอมหลังจากที่เราไปฝึกภาคไปออกทะเลกลับมาแล้วปิดเทอมมีช่วงเวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งให้หยุดอยู่กับบ้านผมก็ก็ไปสมัครไปฝึกงานนะครับเนื่องจากผมเรียนมาในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเรือนะผมไปฝึกงานที่อู่เรือ ก็มาฝึกงานก็มาดูฝึกงานก็เหมือนมาเป็นเป็นแรงงานเหมือนเป็นแบบแรงงานคนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือถอดใบจักรเองอะไรเองเขาให้เราทำเองคิดตัวเลขคิดราคาคิดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ให้เราทำฝึกงานอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็ได้เงินตอนนั้นก็อยากอยากมาทำงานอยากทำงานได้เงินนะฮะแต่พอมาทำเนี่ยรู้สึกชอบพอเราเรียนจบปริญญาโทแล้วเนี่ยเราก็ไปอยู่อู่อู่ของทหารเรือเราก็ไปทำเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องอู่เรืออีกทำทำไปมาเนี่ยก็รู้สึกชอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็คิดไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเนี่ยอู่เรือเนี่ยมันเป็นอู่เรือของเอกชนทำขึ้นมาเองเนี่ยมันจะสามารถหารายได้เนี่ยเข้ามหาศาลนะครับจากต่างประเทศด้วยจากในประเทศด้วยก็เลยมีความคิดจะทำอู่เรือมาตลอด
จากความชื่นชอบและฝึกฝนคลุกคลีจนเชี่ยวชาญ จึงตัดสินใจออกมาเปิดอู่ของตัวเอง ภายใต้แบรนด์อู่เรือมารีนแอคมิไทยจำกัด แต่ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจก้าวไปข้างหน้านั้นมองข้ามไปไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเรื่องของแหล่งเงินทุนนั่นเองค่ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยอู่ลอยก็หายากมาก ผมก็เริ่มทำวิเคราะห์การลงทุนนะครับก็ตอนหลังเนี่ยทำเป็นแล้วก็เลยมาจับจริงๆอีกทีว่าเราเราจะทำอู่สำเร็จได้ไงนะครับก็ได้เงินสนับสนุนจากแบงก์กรุงไทยนะครับเป็นโลนเป็นเงินยืมนะครับระยะระยะยาวเนี่ยได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็มีเงินส่วนตัวนะครับแล้วก็มีเงินจาก เรียกหุ้นจากคนที่สนิทเนี่ยเข้ามานะครับก็มาประกอบกันก็ก็สามารถทำอู่ขึ้นมาได้ครับ
มีการวางแผนธุรกิจที่ดีแบบนี้นี่เอง ธุรกิจถึงได้เติบโตและได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงไทยมาเป็นอย่างดีโดยตลอด เดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพความสำเร็จจากความพยายามของพี่มัทธิวุฒิกับอู่เรือมารีนกันต่อเลยดีกว่านะคะ
ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้านะครับข้างล่างเนี่ยนะครับตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นอู่ลอยเดี๋ยวเราวนไปดูนะครับตอนนี้มีเรืออยู่ในอู่สองลำแล้วก็มีเรือเทียบเพื่อซ่อมอีกสองลำอู่ลอยของเราเนี่ยจะมีขนาด ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตร กว้าง ยี่สิบแปด เมตร มีมีแรงยกเรือได้ทั้งหมดเนี่ย ห้าพันห้าร้อย ตัน เราเคยมีเรือเนี่ยทั้งหมดที่ซ่อมอยู่ที่อู่เนี่ยมากที่สุดก็คือ เก้า ลำ หลังจากที่เรือซ่อมอยู่บนอู่แล้วเนี่ยเรือก็จะลง นะครับ ลงมาแล้วก็เทียบซ่อมเตรียมส่งเรือ ซึ่งเตรียมส่งเรือในอนาคตคืองานด้านใต้ท้องเรือทั้งหมดเสร็จสิ้น นะครับ
ภาพมุมนี้สะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีถึงความใหญ่โต และแน่นไปด้วยลูกค้าชั้นดีมากมายที่มาใช้บริการของอู่เรือมารีนแอคมิไทยจำกัดแห่งนี้ค่ะ ถึงเป็นที่มาของรางวัล SME ติดดาวจากทางธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ
เบื้องหลังของเราที่เราได้พามาดูนะครับ อู่ลอยและทั้งหมดของบริษัทเนี่ยเป็นผลทำให้ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัล SME ติดดาวที่เห็นนี่แหละครับ
มีผู้คอยสนับสนุนความสำเร็จอยู่เบื้องหลังที่ดีอย่างทางธนาคารกรุงไทยนี่เอง ธุรกิจถึงได้ก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้ แต่สิ่งที่การันตีได้ดีที่สุดสำหรับอู่เรือมารีนแอคมิไทยจำกัดแห่งนี้ ก็คือความมีมาตรฐาน ความเชี่ยวชาญในการซ่อมเรือ รวมถึงคุณภาพและเวลาที่รวดเร็วค่ะ ถึงทำให้มีลูกค้าไหลมาแบบเทน้ำเทท่าแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ก็ผมขอฝาก ข้อมูลถึงผู้ประกอบการรายอื่นนะครับ ก็ขอให้เรามีความตั้งใจนะครับ ขอให้เราได้ทำประโยชน์ให้ประเทศ แล้วก็ในเมื่อเราได้ได้ได้ผู้ช่วยเหลือได้ผู้แนะนำที่ดี ดังเช่นธนาคารกรุงไทย ก็จะสามารถประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ